นี่เลย สิบห้า ตัวของแกม เป็นคอนซีลเลอร์ที่ติดทนนาน แล้วก็แกมใช้มาหลายปี แล้วก็ทำให้หน้าพุ่งแบบเออพุ่งจริงอะซื้อมาแล้วแบบอันนี้คือผิดคาดจริง เพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวัง มีอาการแบบไม่สม่ำเสมอของคอนซีลเลอร์เกิดขึ้น ถ้าใครจะซื้อก็คือไม่อยากแนะนำเลยแกมใช้แล้วแกมแบบไม่ชอบเนื้อ รัก love สุดๆ รัก love ไปเลย รัก love รัก love สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดกรุรีวิวคอนซีลเลอร์ทั้ง สิบห้า ตัวของแกม ขอหยิบให้ได้ก่อน นี่เลย สิบห้า ตัวของแกม ณ ตอนนี้นะคะ จะมีคอนซีลเลอร์บางตัวที่แบบใช้หมดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ซื้อซ้ำนะคะ แต่เนี้ยคือสิ่งที่มีอยู่ณตอนนี้นำสิบห้า ตัวมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันจบๆไปเลยนะคะ จริงๆแล้วจะมีคอนซีลเลอร์ของ Anastasia Beverly Hills ที่มีเพื่อนๆขอรีวิวมาด้วยนะคะ แต่แกมีความรู้สึกว่าจริงแล้วคอนซีลเลอร์เนี่ยในบรรดา สิบห้า ตัวเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็คุณภาพดีมากๆ เดี๋ยววันนี้แกมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน พูดถึงคอนซีลเลอร์กลุ่มแรกนะคะ ที่มีความแบบติดทนนานมากๆนะคะเป็นกลุ่มที่แกมรัก เพราะว่าแกมเป็นคนที่มีผิวมัน แรกนี้เนี่ยคือที่สุดของคอนซีลเลอร์ในบรรดา สิบห้า ตัวนี้เลย ตัวนี้คือรักมาก Hourglass Vanish Concealer นะคะ สีที่แกมได้มาจะเป็นสี Cotton นะคะ เอามาไฮไลท์ตรง T-zone ของแกมแล้วก็กลบใต้ตาของแกมนะคะ ตัวเนี้ยเวลาแกมใช้น้องเขานะ แกมชอบมากๆตรงที่ว่า pigment เขาแน่นมาก ฉะนั้นเวลาใช้กลบใต้ตาดำๆของแกมนะกลบมิดก็ไม่เคยเป็นคราบให้แกมเห็นเลย เพื่อนๆสามารถใช้ตัวเนี้ยกลบรอยสิวแบบดำๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าพุ่งแบบเออพุ่งจริงอะไม่พอนะคะ เวลาแกมใช้เจออากาศร้อนๆนะคะ ไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นคราบ ไม่มีอาการไหลใดทั้งสิ้น มีความติดทนนานแล้วก็ทนเหงื่อมากๆนะคะ ข้อเสียของตัวนี้คือว่าลงไปบนผิวแล้วเขาก็จะแบบเซ็ตตัวไวนิดนึงนะเพราะฉะนั้นทาด้านเดียวแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปอันเนี้ยก็จะทำให้ลงคอนซีลเลอร์ตัวนี้ได้ง่ายกว่า Hourglass เนี่ยปกปิดขั้นสุดที่สุดที่สุดเลยใช่ปะว่าสำหรับตัวนี้นะคะ คือติดทนนานแล้วก็ปกปิดน้อยกว่า Hourglass นิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ได้มีใต้ตาดำเยอะๆนะคะ แกว่าดูตัวนี้ได้ นั่นก็คือ Tarte Shape Tape เบอร์ ยี่สิบ เอส สว่างกว่าผิวแกมสองเฉด แล้วก็เมื่อพูดถึง Tarte ก็จะลืม L'Oreal ตัวนี้ไปไม่ได้เลย Infallible Full Wear สี สามศูนย์หก ของตัวนี้นะคะ เนื้อใกล้เคียงกันแต่ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อย ความเหมือนก็คือปกปิดพอๆกันเลย เป็นคอนซีลเลอร์ที่มีความติดทนเหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันมากๆนะคะ Shape Tape ตัวนี้นะคะ ปกปิดได้ดีเหมือนกัน แต่แกมีความรู้สึกว่าจะมีความแห้งกว่าตัว L'Oreal นิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของความเกลี่ยง่ายนะคะ L'Oreal เนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ในเรื่องของความติดทนนะคะ ติดทนนานพอๆกัน ใช้แล้วไม่ไหล ทนเหงื่อมากๆ เลือกเอาได้เลยว่ามีงบประมาณไหนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ติดทนนาน แล้วก็แกมใช้มาหลายปี เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งผิวมันผิวผสมเลย เพราะว่าเนื้อตัวนี้เนี่ยเกลี่ยง่ายมาก ไม่เคยไหลไม่เคยเป็นคราบเลย ก็คือ Maybelline Instant Age Rewind นะคะ จริงๆ Applicator เขาหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ปะบางทีแกมก็ชอบดึงนางออก หรือแบบบางทีแกมแบบอุ้ยมีก็ดีนะ <laughs> ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ เวลาเกลี่ยออกมานะคะ เนื้อเขาจะแบบต้องหมุนก่อน หมุนน้องเขาแล้วใช่ป่ะ นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่ามีความชุ่มชื้นกำลังพอดี แล้วก็ pigment กำลังพอดีนะ เวลาเกลี่ยไปนะคะ กลืนเข้าสู่ผิวได้แบบดูเป็นธรรมชาติมากๆ เห็นไหม คือสำหรับบางคนอะ Hourglass Tarte หรือ L'Oreal เนี่ยอาจจะแบบปกปิดไป ใครที่ไม่ได้อยากได้การปกปิดขนาดนั้น แค่อยากให้แบบผิวดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะ ใต้ตาดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือให้การปกปิดได้แบบดีมากๆนะคะ แล้วก็กลบรอยสิวได้แบบประมาณหนึ่งนะคะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือใช้ง่าย คนทุกผิวสามารถใช้ได้นะคะ มือใหม่สามารถใช้ได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาการเป็นคราบหรือว่าตกร่องและที่สำคัญเลยคือ ติดทนนานตลอดทั้งวันเลยจ้า ต่อไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีขายที่ไทยไหมนะคะ นี่คือ Maybelline Dream Lumi Touch นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เหมาะสำหรับสาวคนที่ อยากได้คอนซีลเลอร์ตัวหนึ่งที่ช่วยไฮไลท์ช่วยกระจายแสง ตัวเนี้ยกระจายแสงใต้ตาได้ดีมาก แต่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องการปกปิดเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าติดทนไหมคือติดทนเลยนะทุกคนตัวเนี้ยแปลกมากคือพิก pigment ไม่ได้แน่นขนาดนั้นอะสำหรับแกมนะคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะ มีตัวนี้ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นฝาดำอะเพื่อนๆเลือกซื้อได้เลย เพราะเป็นคอนซีลเลอร์ drugstore ที่ถูกและดี แล้วก็มีความเกาะผิว ใช้ง่าย เนื้อไม่แห้ง ไม่ต้องใช้ skill เยอะ ลงๆ แล้วก็เกลี่ยๆอะไรเงี้ย ใช้ได้ง่ายมาก ต่อไปเป็นคอนซีลเลอร์จาก drugstore อีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการการปกปิดเยอะๆ แต่อยากได้คอนซีลเลอร์ที่ติดทนนานจ้ะ Wet and Wild เอ่อ Photo Focus ตัวนี้ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่ตัวเนี้ยคือทนมาก ทนมาก แต่เนื้อก็จะมีความแห้งนิดนึงนะ คือใครอยากใช้ตัวเนี้ยต้องบำรุงผิวใต้ตาดีๆนะคะ เนี่ยเห็นปะเนื้อบางมากเลยนะสำหรับคนที่ไม่ต้องการการปกปิดเยอะๆ แต่ว่าอยากได้ความติดทนอะเออเนี่ยเพื่อลองกรอวิดีโอกลับไปดูเพื่อนๆจะเห็น pigment ของ Hourglass กับตัวนี้ได้เลยอะเออ ไม่ไหลไม่ตกร่อง น่าจะราคาประมาณ สองร้อย ร้อย สองร้อย ได้ปะ อันเนี้ยซื้อมาแล้วแบบ อันเนี้ยคือผิดคาดจริง เพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าเนื้อจะดีขนาดนี้ แต่ใช้แล้วแบบ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์พิเศษ เพราะว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์ที่เอาไว้ใช้กลบสิวโดยเฉพาะ Acne Concealer Pen ตัวนี้นะคะ ปกติแล้วเป็นคนที่เวลามีสิวก็ไม่ชอบใช้คอนซีลเลอร์แบบอื่นๆกลบสิวอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เขาทำมาเพื่อกลบสิวนะคะ เราก็เลยใช้น้องเขา ก็คือช่วยกลบสิวได้ดีมาก แล้วก็ไม่ทำให้สิวเห่อขึ้นนะคะ เห็นปะเนียนแนบสนิทไปกับผิว แล้วก็ยึดเกาะกับผิวได้ดีมากๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบทนนานแล้วก็คุมมันกลางๆนะ ต่อไปนะคะเป็นคอนซีลเลอร์ที่แกมลองใช้แล้วเนี่ย แกมมีความรู้สึกว่าเขาติดทนประมาณกลางๆ ใครที่มีผิวผสมน่าจะใช้ สาม ตัวนี้เรารอดนะคะ ก็คือ NARS For You Two แล้วก็ Nude Stick นะคะ สาม ตัวนี้ ที่ตัวนี้ก่อน เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แกมชอบมากที่สุดในบรรดา สาม ตัวนี้นะคะ ก็คือ For You to Fade Away ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเนี้ยใช้แล้วแบบ อุ๊ย เนื้อกลืนเข้าสู่ผิวได้ดีมาก สามารถปกปิดได้ด้วย แล้วก็เกลี่ยแล้วแบบดูเป็นธรรมชาติเวลาใช้นิ้วเกลี่ยแล้วแบบเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็กลืนเข้าสู่ผิวนะคะ มีความเกาะผิวประมาณนึงเลย แต่ว่าวันไหนที่แกมต้องออกไปเจออากาศร้อนๆ แกมก็มีความรู้สึกว่า เออ คอนซีลเลอร์มันแบบตกร่องเล็กน้อย อันเนี้ย ตกร่องเล็กน้อยจริงๆ อืม ส่วนของตัวนี้นะ NARS นะคะ เอ่อ Radiant Creamy Concealer นะคะ ตัวนี้สำหรับแกมไม่ได้ให้การปกปิดขนาดนั้น ถ้าเทียบกับ Hourglass แล้วก็ตัว Tarte นะคะ ตัวนี้จะให้การปกปิดน้อยที่สุดเลย ให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการการปกปิดเยอะๆนะ แล้วก็เนี่ยเกลี่ยไปจะเป็นแบบนี้นะคะ แปลกมาก คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น Creamy Concealer แต่ว่าเวลาใช้บนตาแกมแล้วอะ ขนาดว่าแกมบำรุงผิวดีๆ แกมก็ยังมีความรู้สึกว่า เออ มันมีอาการแบบเป็นคราบใต้ตาแกมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นคือผิวใต้ตาแกมมันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้แล้วแบบ เออ มันจะมีอาการแบบเป็นคราบเล็กน้อยอะ แล้วก็วันไหนที่แกมใช้น้องเขาไปเจออากาศร้อนๆ เขาไหลแล้วเขาก็คือเป็นร่องๆ มาเป็นคราบๆให้แกมเห็นอะไรเงี้ย แกมก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับผิวแกม แต่แกมว่าคนที่มีผิวผสมที่ไม่มีรอยดำหรือไม่ได้มีใต้ตาดำเยอะๆ ใช้ตัวนี้น่าจะรอดอยู่นะ อืม ยังไงเพื่อนๆลองไปดูเนื้อกันได้นะคะ Nude Stick ตัวนี้กันบ้างนะคะ ครีมคอนซีลเลอร์อันนี้เข้มไปกว่าผิวแกมประมาณ สอง เฉด เพราะฉะนั้นเวลาแกมใช้ตัวนี้เนี่ยแกมจะใช้แบบเป็น bronzer มากกว่า แต่ว่าเวลาใช้ใต้ตาแล้วนะ น้องเขามีความ creamy แล้วก็กลืนเข้าสู่ผิวมากๆ คนที่มีผิวแห้งอ่ะใช้ตัวนี้น่าจะรอด เพราะว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวใต้ตาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เกาะเอ่อบนผิวแกมเนี่ยได้แบบเออกลางๆแบบ คือถ้าสมมติว่าแกมไม่ได้ไปเจออากาศร้อนๆเนี่ยใช้ตัวนี้แบบอ่ะขึ้นขึ้นรถแท็กซี่ เดินห้างอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยคือรอดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เนื้อให้ finish ที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆสำหรับคุณน้องคนนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นคอนซีลเลอร์ที่แกมมีความรู้สึกว่าเออซื้อมาใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าแอะเฉยๆอาจจะไม่ได้เหมาะกับผิวแกมด้วย อาจจะคือน้องเขาก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าว้าวอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือสี่ตัวนี้นะคะ Cathy Doll จองแซมมุน One Size แล้วก็ Clio นะคะ จะไม่ได้พูดเจาะลึกถึงสี่ตัวนี้มาก แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่แกมเจอคือเวลาลงแล้วเวลาเกลี่ยแล้วรู้สึกว่าเกลี่ยยากกว่าตัวก่อนๆหน้านี้ที่แกมพูดถึง แล้วก็มีอาการเป็นคราบหรือมีอาการแบบไม่สม่ำเสมอของคอนซีลเลอร์เกิดขึ้น เข้าใจป่ะคือมันมีคอนซีลเลอร์หลายตัว เพราะฉะนั้นใช้พวกนี้แล้วแบบเอ๊ อันนี้ดีกว่านะ อันนี้คือสิ่งที่แกมแบบรู้สึกได้นะคะ เพื่อนๆลองไปเล่นเนื้อดูได้นะ แต่แค่ว่าแกมใช้แล้วแบบเอออาจจะไม่ได้ถูกกับผิวแกมนะคะ แล้วก็สิ่งนี้อาจจะไม่ได้เป็นคอนซีลเลอร์โดยตรง แต่เป็นสิ่งที่แกมไม่ชอบเลย นั่นก็คือตัว Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Stick นะคะของ อี ทู ดี สีที่แกมได้มาคือสี ศูนย์หนึ่ง นะคะ เขาจะมีงานที่แบบเป็นสีขาวๆแบบนี้ น่าจะเอาไว้ไฮไลท์มากกว่า ขาวมาก แล้วเนื้อเกลี่ยยากมาก เนื้อหนามาก ไม่รู้ คือแย่ที่สุดตัวเนี้ย อันนี้คือแบบเนื้อไม่ดีเลยทั้งสองฝั่ง ถ้าใครจะซื้อก็คือไม่อยากแนะนำเลยแกมใช้แล้วแกมแบบไม่ชอบเนื้อ หมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวคอนซีลเลอร์ทั้ง สิบห้า ตัวของแกมนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าจะให้แกมเลือกคอนซีลเลอร์นะ ก็จะมี สี่ ตัวนี้ที่แกมแบบโอเค รัก love มากๆจริงๆ รัก love สุดๆ รัก love ไปเลย รัก love รัก love นะคะลองไปดูกันได้ ไปเล่นเนื้อกันได้ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ก็ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้น้องแกมด้วยนะคะ ตัววันนี้แกมลาไปก่อน และเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้แกมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ